สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอเสนอเมนู พิซซ่ากระทะไม่ง้อเตาอบ วัตถุดิบของเรานะคะ มีไข่ไก่เบอร์ 1 1 ฟอง โยเกิร์ตรสธรรมชาติ 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมันพืช 1 ช้อนโต๊ะ เกลือป่น 1/8 ช้อนชา ผงฟู 2 ช้อนชา จากนั้นเราก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันจนเนียนค่ะ พอเนียนเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่แป้งขนมปัง 120 กรัม คนส่วนผสมให้เข้ากันจนเป็นก้อนเดียวกันเลยนะคะ จากนั้นให้เราเตรียมกระทะก้นแบนแบบนี้นะคะ นำแป้งที่รวมตัวกันเป็นก้อนแล้วใส่ลงในกระทะ เตรียมน้ำมันพืชเล็กน้อยทามือให้ทั่วทั้งสองข้างเลยค่ะ จากนั้นเราก็ทำการนวดแป้งประมาณ 2 นาทีนะคะ นวดเพื่อให้แป้งเขารวมตัวกันดีค่ะ พอรวมตัวกันดีแล้วเราก็แผ่แป้งลงในกระทะให้ทั่วกระทะเลยนะคะ แผ่ให้เป็นรูปกลมๆแบนๆค่ะ จากนั้นเราก็นำซอสมะเขือเทศประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะ ทาลงไปบนแผ่นแป้งพิซซ่าให้ทั่วค่ะ แล้วก็ราดหน้าด้วยมายองเนสให้ทั่วค่ะ ตามด้วยเชดดาร์ชีสใช้ทั้งหมดประมาณครึ่งถ้วยค่ะ ใส่ลงไปให้ทั่วแป้งพิซซ่าเลยนะคะ สำหรับเนื้อสัตว์ที่ใช้นะคะ วันนี้ใช้ทั้งหมดประมาณ 3 อย่างค่ะ มีหอยแมงภู่ชิลีนะคะ วางลงไปจำนวนตามต้องการที่อยากจะทานเลยค่ะ แล้วก็มีไส้กรอกและเบคอนนะคะ วางไปให้ทั่วค่ะ จากนั้นเราก็ตามด้วยสับปะรดหั่นเป็นชิ้นพอประมาณค่ะ วางลงไปให้ทั่วแป้งเลยนะคะ โรยหน้าด้วยพริกแดงนะคะ วันนี้ไม่มีพริกหวานก็ใช้เป็นพริกชี้ฟ้าสีแดงแทนค่ะ แล้วก็ตบท้ายด้วยเชดดาร์ชีสอีกครั้งนะคะ ถ้วยเดิมเมื่อสักครู่นี้นะคะ โรยลงไปให้ทั่วค่ะ และสุดท้ายนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันเราก็จะโรยด้วยผงปาปริก้าลงไปประมาณ 1 ช้อนชา และในขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีผงออริกาโน่นะคะ ก็โรยลงไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมความเป็นเอกลักษณ์ของพิซซ่าค่ะ จากนั้นเราก็เปิดแก๊สใช้ไฟอ่อนที่สุดเป็นวงในแบบนี้นะคะ นำพิซซ่าขึ้นตั้งเตาแล้วนำฝามาปิดค่ะ เนื่องด้วยความร้อนของแก๊สนะคะ ที่มีอยู่เฉพาะตรงกลางกระทะ เราจึงต้องคอยหมั่นมาขยับกระทะทุกๆ 1 นาทีค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวแป้งพิซซ่าด้านล่างไหม้ได้นะคะ เราใช้เวลาย่างพิซซ่าประมาณ 15 นาทีค่ะ พอพิซซ่าของเราสุกดีแล้วเราก็ปิดแก๊สนะคะ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็นำพิซซ่านะคะ ไปตัดแบ่งเป็นชิ้นๆ แล้วก็จัดใส่จาน หน้าตาออกมาน่ารับประทานมากๆเลยนะคะ เป็นวิธีทำพิซซ่าอย่างง่ายนะคะ พิซซ่าโฮมเมด เพื่อนๆก็ทำได้ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์กันให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ